สวัสดีค่ะนีน่าเองวันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการติดขนตาปลอมนะคะที่น้องๆถามมาว่าทำยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันเลยเคที่ใช้อยู่ประจำก็มีอยู่ สองสาม แบบนะคะ เป็นของ Ariel แล้วก็ของ Mua Makeup Academy ก็จะชอบแบบที่เป็นธรรมชาติ นะแบบนี้ อันนี้จะเป็น Double Eyelashes จะเป็นสั้นๆ พอดีตาไม่ต้องตัด อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันใหญ่ๆหน่อย อันนี้ก็คือที่นีน่าชอบใช้เพราะว่าเหมาะกับนีน่า อันที่เป็น Double Eyelashes นะคะ สีดำเบอร์ สองศูนย์ห้า กาวก็จะเป็นของอ่า Revlon นะคะ อันนี้ อันนี้รู้สึกจะห้าเหรียญซื้อมาจาก ซี วี เอส ทุกอย่างซื้อมาจาก ซี วี เอส หมดเลยเพราะว่าชอบ ก็จะเริ่มจากดัดขนตาก่อนนะ จากนั้นก็จะทามาสคาร่านี้น่าใช้สองอัน เป็นของ Maybelline นะคะ Volume Express แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็นของ Maybelline สีชมพู อันนี้จะใช้ดีมาก สองตัวนี้รวมกันจะทำให้ขนตาหนา ถึงไม่ใส่ขนตาปลอมก็จะดูสวยนะคะ แล้วก็ดูหนา ทาซับกันทั้งบนและล่างหลายๆรอบ หลังจากนั้นก็ใช้กาวทาที่ขนตา ทั้งสองข้าง แล้วก็ ปล่อยให้มันแห้งประมาณ สามสิบ วินะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าทำตาอะไรทุกอย่างเสร็จ เราก็ติดขนตาได้เลย นะคะ ก็นีน่าไม่ทำอะไรมากก็ติดเลยค่ะ ก็กดทั้งสองข้างไว้ ไม่มีอะไรเทคนิคมากมาย ค่ะ ได้แล้ว นี่ก็ติดอันที่สองนะคะ ก็กดไว้สองข้าง เป็นคนไม่พิถีพิถันมาก ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ใช้ แค่นิ้วก็เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ ดูเป็นคนขึ้นมาหรือยัง ขนตา ทำให้ตาโตด้วยนะ โอเค แค่นี้แหละ เคล็ดลับของนีน่าไม่มีอะไรมาก ก็เพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปใช้ได้นะคะ ไม่หวง โอเค แค่นี้ละค่ะ ไปช้อปปิ้งละ บ๊ายบาย